สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนแฟน เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นำท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับเจ้า นกเขาใหญ่ สองสหายมาปะทะกัน ระหว่างเจ้าหนองทรายขาวตัวนี้ครับ คู่อ่าง กับเจ้าต่อน้อยนะครับ มีคูอ่างบ้างมีคูธรรมดาบ้าง สองกุ๊กครับอันนี้ อันนี้เจ้าหนองทรายขาว คูอ่างโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ชมบรรยากาศนกเขามาหลายวันนะครับ วันนี้ก็เลยนำบรรยากาศของนกเขานะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน <laughs> นี่แหละครับ เจ้าคูอ่างหนองทรายขาวเจ้าต่อน้อยนะครับ มีคูอ่างนะครับ ก็กลายเป็นทูธรรมดา <laughs> คูอ่างค้าง <laughs> ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแฟนๆที่ชื่นชมชื่นชอบ ประเภทสัตว์เลี้ยงนกเขานะครับ เอาเจ้าน้องทรายขาว มาปะทะกับเจ้าต่อน้อย น้องทรายขาวหนึ่งกุ๊กคู่อ่างตลอดนะครับ อันนี้เซียนต่อน้อยนะครับสองกุ๊กคู่อ่างสลับคู่ธรรมดา <laughs> ก็ให้แฟนๆนะครับได้ชมกัน เอาอีกสักยกไหมอืม นี่แหละครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ให้กำลังใจ รับชม พร้อมกับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้นะครับ สวยจริงๆครับ เจ้าน้องทรายขาว เจ้าตัวน้อยก็สวยไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ